อุ้ยคนใหญ่เลยที่นี่
อุ้ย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 
เฮ้ยเอาหู
อุ้ย
หูหู
อุ้ย ไปสู้มาแล้วใหม่น่ะ
เออ แน่จริงจะใส่อาวุธวะเห็นบ่เห็นบ่
ไปลบกันเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ ว่าพ่ออ้วนจะ กล่อมลูกชายนอนได้ไหม เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
กลับพี่กลับมาแล้วมา มา มา
มาลุ้นกันค่ะ
มา
เอาลูกชายนอนได้บ่
นอน
ล่อช้างน้อยนอนได้บ่เอ้า โอ้ยเนาะ ว่าสิบ่เว้าดังก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นพุ่น ฮึฮึ เหมือนจะหลับ แต่ก็ไม่หลับสักที
นี่นี่นี่ อ้าว
<laughs>
นี่
บอกให้นอนลงหวะ มิ่ง
มันเดินเออ
นอนลงนอนลงเร็ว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 
ดูดู ขัดเขี้ยวขัดเขี้ยว นี่เนาะ
กอดบ่หุ่มละจ้า
นี่เนาะ มามามา มา เร็วเร็ว เดี๋ยวมาหาเหรียญ เขาดัก มาลง มาลง มาลงไปมาลง นี่มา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 เร็ว มา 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 มาลงไป นอน นอน มาสิมาสิ มาลูก มันมีนมเม็ด ครับผม
นั่นนั่นซ่องนมตกนั่นน่ะ
เฮ้ย
น้ำพื้นแหม่เออ หนีพ่อหนีหนีหนี หนีเลยหนีไกลๆหลาเลย บ่เล่นน้ำแล้ว <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดล่ะพี่น้องเลย คุณ อืม อืม มวยคู่เอกค่ะ สออ้วนศิษย์หนองบัวกับสอมิ่งศิษย์บ้านตะกลาง เอ้าเอ้า อืม นี่แม่ใส่หน้ากากเบิ่งนี่แม่ มิ่งสิจำได้บ่ ข่อยบอกให้เจ้าใส่โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงบัดนี้ อืมอืมอืม อืมอืม
มา สู้สู้ไหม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 
อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเริ่มจิตโมโหแล้ว สั่งหน่อยโมโหแล้วพี่น้อง เป็นหยังคือมากวนแท้นะ คนนี่นะเออ อดบ่ได้แล้วเด้อ อดบ่ได้แล้ว <laughs> เอ้ยเอ้
อย่าเครียด
ยเอ้ยเอ้ย
อย่าเครียดวะ
โมโหให้แล้วครับ น่ะ
กวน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 
กวน กวนลูกสร้างโอ้อืมอืมอืม
กวน
ผู้ใด
ฮะ อืมช่วยหน่อยช่วยหน่อยปวดท้อง
เอาใส่ตาแม่ เออ
เออให้เกาหลาเนาะเดี๋ยวจำกินเขาก็จำกินไง
เห็นบ่มิ่ง โอ
มันกล้าทำพ่อหรอก้ ฮะสู้เหรอฮะฮะฮะ สู้พ่อสู้ สู้ครับ
สร้างกับคนยังคือกันแท้เนาะโอ้
สู้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 我什么？嗯，我会ทำไม
เอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะมิ่งว่า เอาบ่ล่ะ
嗯嗯嗯嗯嗯
เอาศึกช้างชนช้างครับเอาเอาซ่อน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 
嗯，啊什么？ฮะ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 
เอาเลยเอาเลยมิ่ง <laughs> อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย คุณแม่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 เล่น โอ้
ดื้อ ฮะ
คุณแม่เล่นสปาฝุ่น
ดื้อ
อือหือ
เย็น ดื้อฮะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ดื้อ ดื้อ ดื้อ
พุ่นเพิ่น
ดื้อ
ไงงองเลย
ดื้อ ฮะ ดื้อ
อืม เอาเลยมิ่งมิ่งเอาเลยมิ่งมิ่งเอาเลยมิ่งอือโมโหแล้วพี่น้องเอ้ยโมโหแล้ว ใจหายแล้วพี่น้อง อืมอืม อย่าให้ออกไปได้นะ อืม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  อืม อืม
ตั้งตั้งกาทั่วนะครับตั้งกาทั่วนะครับ
อืม เครียดครับเครียดนี่คือเครียดนะครับเด้อ นี่คือเครียดนะครับนะ อย่าให้มิ่งหลุดไปได้นะพ่อนะ เดี๋ยวจะหาว่ามิ่งว่าเตือนนะครับ อันนี้คือโกรธครับโกรธ
มา
เครียดให้คนละพี่น้องคุณอืมอืมอืม เพิ่น คักกระแท้ตัวนี้
เอาบ่ ฮะฮะฮะ
<laughs> เออเออเออ <laughs>
หยอกลิ้นชื่อดอกอ่ะหยอกลิ้นชื่อดอกครับ จ้า หืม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 
เออเออเออ อืม
เย็บถอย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  ถอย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 
<laughs> เอาเอาเลยมิ่งมิ่งเอาคืนเลยมิ่งมิ่งเอาเลยมิ่งเอาคืนเลย <laughs> ถอดออกกันยัง
ติวมันมา
<laughs> เคียงบ่ มิ่งเอาตั้งท่าเลยมิ่ง <laughs>
ถอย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 
ดูอาการมิ่งนะคะนี่
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แน่จริงอย่าแล่นหนีวะมิ่งวะ เออ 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 แน่จริงอย่าแล่นหนีวะ อืมอืม ฮึมฮึม พุ่น เครียดก็เป็นเด้อ พุ่นเห็นบ่ เออเอาเอาเอา <laughs> แค่ยังจังสั่น <laughs> เอานมเม็ดเข้าปาก
เอ้ย เนี่ยเข้ามาเข้ามา
เอาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาพ่อเข้ามา
อ้าว <laughs> แน่จริงยับเข้าไปใกล้ๆมิ่งว่ะ ยับเข้าไปยับเข้าไป
ว่าไปมาขับ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอย่าเล่นไม้สิเฮ้ย
อย่าเด้อเออ
เล่นไม้เอา
เออ สู้ได้บ่ อืม
จะบ้าฮะจะบ้า
อืม
หยุดกุดโมส อะหยอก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 อะหยอกหยอกหยอกโอ้
เออ
อะหยอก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 
เออ งอนแล้วงอนแล้ว
อะหยอกหยอกหยอก
งอนให้กันแล้วพี่น้อง
นี่มา เร็ว โคตรไป ฮะ
มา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 
เห็นมือแล้ว ไม่ไม่รู้ไหม
อุ้ยเบิงเบิงดนไหม
เฮ้ย
อุ้ยคอนใหญ่แล้วที่นี่
อุ้ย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 
อุ้ยเอาหู
อุ้ย
หูหู
อุ้ย ไปสู้มาแล้วใหม่น่ะ
เออ
ตายโอ้
แน่จริงจะใส่อาวุธวะเห็นบ่เห็นบ่
ลบกันเลยอุ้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 ย
ลบลบ ลบเลยเฝ้าลบเด้อเฝ้าลบเด้อ
สู้มาแล้วใหม่น่ะ ฮะ เอาใหม่น่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
อืม อืม อืม
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจพายมิ่งมงคลมาโดยตลอดค่ะ
นี่มามาเร็วเร็ว เข้ามาเข้ามา
ขอบคุณ
นี่
สำหรับ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกคำแนะนำนะคะ
หนีก่อน มาลง นั่ง
พบกับปิ้งใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ